สวัสดีค่ะ ไม่ชวนคุยค่ะ วันนี้เรามีวิธีการจีบสาวมาบอกหนุ่มๆนะคะ ใครที่ยังไม่มีแฟนน่ะ เข้ามาฟังเลย โอเค ข้อหนึ่ง จีบสาวแบบไหน นี่ค่ะ ใช้ฝีปากของตัวเอง ใช้คารมคมคายของตัวเองนี่แหละค่ะ ข้อนี้เหมาะสำหรับหนุ่มๆที่พูดเก่งเนาะ ถ้าพูดเก่งนะ เป็นต่อ โอเค ใช้วิธีหยอดคำหวาน พูดเพราะๆ ใช้คารมคมคายของตัวเองนี่แหละ หยอดเข้าไปทุกวัน หยอด หยอด น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อน โอเค ไม่อย่างนั้นก็ ใช้วิธียิงมุกตลก ตลกโปกฮา ขำขัน ให้ผู้หญิงเนี่ยมีความสุขเวลาอยู่ด้วย ไม่เกร็งไม่เครียด อารมณ์ดี นี่ โอเคไหม ใครพูดเก่งอ่ะ ใช้วิธีนี้เลย work แต่มีข้อเสียนะ ข้อห้าม ไม่ใช่ข้อเสีย อย่าพูดแบบว่า อย่าพูดไฟแลบอะ พูดน้ำไหลไฟดับ พูดไฟแลบเลย ไม่ได้นะคะ ต้องรู้จังหวะจะโคนในการพูด ข้อสอง อันนี้ต้องแบบว่าผู้ชายต้องมีเงินนะ ต้องรวยหน่อย เจ้าบุญทุ่ม เจ้าสัว โอเค ทำตัวเป็นเจ้าสัวเลย เจ้าบุญทุ่ม ซื้อของซื้ออะไรให้อย่างเงี้ย ผู้ชายที่ไม่มีเงินน่ะ อาจจะเกิดอาการเงินช็อต <laughs> ติดขัดสภาพ หมดสภาพคล่อง <laughs> เหมาะสำหรับคนที่มีเงินหน่อยเนาะ เพราะว่าเวลาเราไปจีบผู้หญิงเนี่ย เราต้องซื้อของให้ไง ไม่ใช่ซื้อให้แต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ ต้องซื้อให้พ่อให้แม่ เหมือนเป็นทานน้ำใจ เป็นสินน้ำใจ เป็นทานน้ำใจ เอาไปมอบให้ ผ่านทางผู้ใหญ่ไง ให้ผู้ใหญ่เห็นว่าเราคบกันอยู่ในสายตา เรามาหา อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ย มันต้องมีเงินน่ะ ไม่อย่างนั้นก็เหมือนยังไงอะ จีบกันครั้งแรกให้ของให้อะไรเงี้ย พอหมดโปรแล้วจะไม่ให้ไม่อะไรไม่ได้นะ จะโดนทิ้งนะคะ <laughs> ข้อสาม เหมือนเป็นบอดี้การ์ด อยู่ติดตัวผู้หญิงตลอด ไปรับไปส่งไปเที่ยวไปที่ไหนก็ไปด้วยกันตลอดไงอยู่ติดตัวติดตลอดอะตามติด เหมือนบอดี้การ์ดประจำตัวเลย มันก็มีผลลัพธ์สองข้อนะ ข้อเนี้ย ข้อหนึ่งข้อดีก็คือผู้หญิงจะรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัย มีความรู้สึกว่า ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ <laughs> ชอบที่มีเธออยู่ข้าง คอยดูแลปกป้อง นี่คือข้อดี แต่ข้อเสีย บางทีผู้หญิงบางคนเขาไม่ชอบเขาก็ทำไมรำคาญ <laughs> ผู้หญิงเขาก็จะรำคาญไงถ้าอยู่ติดตัวตลอดไง ต้องดูด้วยนะ ดูคนที่เราจีบอะ ว่าเขาชอบแบบไหน ถ้าเขาชอบให้เราอยู่ด้วยเขามีความสุขเขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยโอเคทำได้คนเนี้ยแต่ถ้าเขารำคาญเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนใหม่ มันต้องดูสังเกตด้วยนะคะไม่ใช่ฝืนทำ ติดตื้อไม่ได้นะคะ ข้อสี่ แบบไงอะ เนียนตีเนียน ตีเนียนแบบว่าเป็นเพื่อนกัน คบแบบเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนนี่ก็ มันใช้เวลาเนาะ แบบเราเข้ามาในฐานะเพื่อนไงมันจะเปลี่ยนละลายความรู้สึกของผู้หญิงให้จากเพื่อนกลายเป็นแฟนน่ะมันยากมันนาน ใช้เวลานาน ต้องใช้ความอดทน คบกันดูแลกันห่วงใยกันอะไรเงี้ยแต่เราก็แสดงเอาคำว่าเพื่อนเป็นข้ออ้าง ทั้งที่เราได้แอบรักเขาชอบเขาเงี้ย แต่เราใช้คำว่าเพื่อนเป็นข้ออ้าง ซึ่งมันผลลัพธ์มันจะออกมายังไงมันก็เราก็ไม่รู้เนาะผู้หญิงก็ไม่แน่ใจว่าจะมาแบบเพื่อนหรือแบบแฟนอะไรเงี้ย คบกันไปนานๆแล้วเรามาบอกความรู้สึกทีหลังว่าเราชอบเขา บางทีเขาก็รับไม่ได้เนาะ บางทีเขาก็คิดกับเราเป็นแค่เพื่อน เนี่ยมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ไอ้แบบแอบรักเพื่อน <laughs> พูดยาก <laughs> ข้อนี้นี่ ไม่น่าใช้เนาะ สู้อีข้อนี้ไม่ได้นะข้อสุดท้ายเนี่ยบอกยิงตรงบอกตรงๆไปเลย บอกตรงๆเลยว่าเข้ามาเพื่อจุดประสงค์อะไรคือบอกตรงๆว่าเราชอบเขาจีบเขา บอกเลยว่าชอบจะจีบแล้วนะแล้วก็ลุยเลย จีบเลย ทำทุกอย่างจีบทุกรูปแบบ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเจอผู้หญิงแบบว่านิสัยเหมือนกันน่ะชอบตรงๆอ่ะชอบพูดตรงๆแสดงความรู้สึกตรงๆแสดงออกแบบตรงๆอ่ะ ชัดเจนน่ะอันเนี้ยใช้ได้ work แต่ถ้าผู้หญิงบางคนเขาไม่ชอบเพราะตกใจเฮ้ยเข้ามาอย่างไงวะอะไรวะอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องดูสังเกตผู้หญิงอะว่าเขาเป็นคนยังไง อย่าเพิ่งบุ่มบาม เราต้องสังเกตดูว่าเขาชอบแบบไหนเขาเป็นคนยังไงลักษณะนิสัยยังไงอะไรเงี้ย แต่เขาเป็นคนพูดเก่ง ตลก หรือเงียบๆเราก็ถ้าพูดเก่งเราก็ยิงมุกตลกมุกอะไรไป ถ้าเขาเป็นคน มันก็เหมือนกันถ้าคนเงียบๆเราก็ใช้ไอ้มุมตลกมุกตลกอะไรพูดก็ได้ หรือพูดคำหวานๆนะ กะค่าขาขาอะไรแบบเงี้ย <laughs> ก็ใช้ได้นะ ถ้าเที่ยวผู้หญิงเที่ยวเก่งหรืออะไรชอบเที่ยวชอบอะไรมันก็เป็นบอดี้การ์ดได้ ไปรับไปส่งอะไรได้เนี่ยมันดูไม่ยากหรอกผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายสังเกตดูแล้วกันว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังลักษณะนิสัยเป็นคนยังไงอะไรแบบเนี้ย มันไม่ยากหรอกค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ชอบเปล่าชอบกดไลค์ ใช่กดติดตาม โอเค ถ้าว่างๆเราก็มาเจอกันอีกเนาะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างอะเนาะ มีแนวทางให้คุณผู้ชายทั้งหลายนะเอาไปจีบสาวๆที่คุณแอบชอบแอบปิ๊งโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ